เฮ้ยทุกคนลืมเปิดกล้องได้ไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็คือไป จตุจักรแล้วก็ยิงยาวยันเย็นเดี๋ยวพาไปดูกันว่าวันนี้จะพาไปดูอะไรกัน เติมความสดชื่น เพิ่งจะมาถึง อยู่ๆไมเกรนก็จะขึ้น Thank you ลุย นี่ทุกคนเดินจตุจักร พัดลมจะขาดไม่ได้เด็ดขาดนะจ๊ะอันนี้คือเพิ่งได้มาใหม่ส่วนตัวนี้คือใช้ก่อนถูกใจแล้วอัปเกรดเป็นน้องคนนี้ ถึงแล้วจ้าวันนี้พามาเดินจตุจักร feeling ก็คือร้อนฉ่ำแน่นอนกับช่วงซัมเมอร์สิ่งที่จะตามหากันวันนี้ก็คือบ่อ ใส่ปลาที่มีน้ำตก ตามพระบัญชาของเสด็จแม่นั้น สิ่งที่ได้เป็น reference มาก็คือ แตกต่างกันกับสิ่งที่เราอยากได้เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะได้หรือไม่ได้
feel ประมาณนั้นอะแต่ว่า
แบบไหนแบบนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ หรือว่าไม่ใช่อ๋อแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ทุกคนลักษณะคือประมาณอย่างนี้นะที่หม่อมแม่อยากได้แต่คือที่ฉันอยากได้ก็คือจะเป็นประมาณอย่างนี้ อย่างนี้ โอ้ยแกแดดร้อนมาก Oh my gosh ติดฟิล์มกันเสือกอีกแล้วจะโชว์ให้ทุกคนดูนะว่า reference ที่แม่อยากได้เป็นแบบไหนนี่ เป็นอย่างนี้เลยทุกคนแล้วเห็นสีนี้ไหมคือแบบไม่ได้ไม่ได้ <sighs> ยังไม่ทันได้เดินไปถึงไหนเลยทุกคนก็คือยังอยู่ที่เดิม กับเห็นปะยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้อะไรเลยเพราะเปิดหา reference แล้วก็หาร้านอยู่ว่าแบบฉันต้องไปเริ่มตรงไหนกันแน่ เอ๊ะเอ๊ะนี่ไม่ใช่หน้ารักนี่มันหน้าร้อน ยาควันหลงสงกรานต์หรือเปล่านะ
Mezzogiorno e mezza, vuoi mangiare?
ก็ feel ประมาณว่าน่าจะไม่มี ตอนนี้กำลังจะเข้าไปเดินดูใน JJ นะเห็นว่ามีแบบแจกงแจกันอะไรขายอยู่ก็เลยคิดว่า ต้องไปลองดูก่อน
อ่า
ซื้อกระต่ายไปฝากคุณย่า
เอาแบบไหนดี
เอาแบบหน้าอุ้มๆหน่อยได้ไหม โอ้ยแต่เขาไม่มีน้ำตกเขามีแต่แบบหินกลิ้ง
มีหมดเลยค่ะ
กำลังเดินตามคุณพี่เขาไปอยู่นะทุกคน ร้านหนึ่งนะทุกคน feel ประมาณว่าต้องสั่งทำถ้าอยากได้แบบน้องแบบคนใหญ่ๆอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวตอนนี้คือกำลังให้เขาดูรูปให้อยู่ว่ามีแบบไหนบ้าง น้องหนูไม่ชอบสีฟ้าหนูชอบสีชมพูหรือไม่ก็น้องสีส้มไหมน้องกะหล่ำน้องกะหล่ำน้องผักกาด
ประกาศใช่ไหมเออ
น้องผักกาดคนนี้น่ารักน้องผักกาดไหม
เออ
พี่คะเอาน้องกระต่ายกางเกงส้มเนี่ยค่ะ มาน้ำพุไม่ได้ได้น้องกระต่ายแทนจ้ะทุกคน ว้า น ทุกคนถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อลาบูบู นี่ ดักกูกู้ได้มะ ดักกูกู้นี่ ตัวละ15 บาทเองนี่ น่ารัก นี่ อ้ายน้องคนนี้น่ารักมากเลย ดูสิ อุ๊ย เล็บไม่ได้เลยเล็บอะ จบแล้ว ราคา built-in ประมาณ 20,000 แก คือมันก็เกินงบไปประมาณแบบหนึ่งเลย แต่ว่าก็คือมีอีกที่หนึ่งที่ดูไว้ก็อันนั้นคือแบบสำเร็จรูปเนาะ แต่ว่าด้วยแบบด้วยอะไรมันอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เหนียว คือตอนนี้กำลังมาดูที่ตึกเจเจว่า มันมีเยอะกว่าที่ตลาดข้างนอกหรือเปล่า หลังจากเดินไปประมาณครึ่งรอบ ไม่มี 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 ไม่มี
เฮ้ยไอ้ วันนี้ใส่พวงกุญแจ
ต้องดูว่าในชีวิตจริงเราใช้อะไรบ้าง
30 บาท เออในชีวิตจริงเราใช้อะไรบ้าง
กระเป๋าอย่างเงี้ยได้อยู่
มีกระถางต้นไม
ก็มาใช้ได้อ้ยู่ คุณยายถักเองหมดเลยนะทุกคน ดูสีเขียว สีม่วงหรือสีเขียว
ถ้าเป็นหนูก็เป็นม่วง
ม่วงเนาะ
ชอบปะล่ะ
เออ ชอบม่วง เมื่อกี้ก็ว่าจะเอาม่วง ซื้อไปให้น้องเดียที่ออฟฟิศด้วยดีกว่า
เออ
ให้น้องวางไว้บนโต๊ะ
เอาเดี๋ยว เออ
น้องโคนน่ารักมากเลย คุณยายถักเองหมดเลยนะ
อ๋อถ้า3 ชิ้น200คืออันไหนคะ ด้านบนหรือว่าหมดเลยอ๋อทั้งหมดเลยเออแคคตัสก็น่ารัก
ทั้งหมดเลย งั้นเดี๋ยวหนูจ่ายให้พี่มินหนูเอา3อัน ห้ามใส่ปุ๋ย
ห้ามใส่ปุ๋ยเออ
เยอะ เยอะเท่าไหร่
ไม่กำลังคิดว่าเหมือนคุณย่าเลยถ้าเท่ากับคุณย่าหนูว่าคือ84เหรอคะอ๋อ
เออ เก๋ๆ คุณยายใช้ iPad แบบคล่องมือเวอร์
เออตลอดเออ
<sighs> น้ำตกเนี่ย ตอนที่ไม่อยากได้เนี่ย เจอเต็มไปหมดเลย แต่พอที่ตอนที่อยากได้เนี่ย หาไม่เจอเลย เดี๋ยวนี้เขามีแต่แบบน้ำพุหินหมุนหินอะไรฮวงจุ้ย น้ำตกหายาก
อืม
นี่ทุกคนดูสิ มันอยู่ในดงดอกไม้เลยตรงเนี้ย ดีมาก เลิศว่ะ นี่ เฮ้ย เอาดีๆ ไม่เคยมาเดินที่นี่ แต่โซนเนี้ยคือว้าวมาก ขายดอกไม้ ดอกไม้ปลอมนะพี่มินเนาะ ดูดิ
อืม
อลังการมาก เฮ้ย เจ๋งมาก เจ๋งว่ะ แล้วคือ ไม่ร้อน เพราะว่าอยู่ในแอร์ แล้วดอกไม้โคตรเยอะ มีให้เลือกโคตรเยอะ เชี่ย ดีว่ะ อุ๊ย ดอกย้อย ดอกอะไรใดๆ เก๋ แล้วทางเข้ามันอยู่ไหนอะ เราอยู่ข้างใน อุ๊ย ดูดิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเข้ามาอยู่ในดงละ ดูดิ ดีมาก เจ๋งมาก แล้วดูทางเดินดิ คือดีไม่ไหว คือดีไม่ไหว ฉันเป็นคนจัดดอกไม้ไม่เก่งนะเว้ย แต่ว่าคือห้องคอนเทนต์จริงๆแล้วว่าอยากได้แบบดอกไม้ทั้งหมดเลย ให้มันมีความแบบ floral มีความสาวแบบสดๆ หมดทั้งมวลมันต้องใช้ตังค์เนาะ เพราะว่าแต่ละช่อที่เห็นก็คือจุกๆเหมือนกัน อุ้ยดีมากเลย ลูกเชอรี่แบบนี้ด้วยอ่ะ ดีอ่ะ คือกำลังตื่นตาตื่นใจอยู่เพราะว่าไม่เคยมาจริงๆ แล้วมันคือแบบอลังการมาก คือแบบดอกมันอู้ฟู่มากจริงๆอ่ะ เชี่ยดีว่ะ แม่งอย่างกับหลงอยู่ในแบบ Fairy Forest อะไรอย่างเงี้ย คือดี แบบต้นใหญ่ๆเขาก็มีขายนะทุกคน เดินให้แบบไปจนสุดก่อนนะ จริงๆก็อยากได้ต้นไม้ปลอมไปไว้ในห้องคอนเทนต์เพิ่มนะ เพราะว่าที่ซื้อมามีแต่ต้นเล็กๆทั้งนั้นเลย อยากได้เป็นต้นใหญ่ๆ อ๋อ แต่เหมือนที่นี่เขา ก็มีขายนะ แต่ราคาก็ จุกอยู่ แต่ก็สวยอะ สวยมาก สวยสมราคา คือไม่ได้ว้าวแค่ดอกไม้ <laughs> อีไฟนี่ก็ว้าวเนี่ย อีไฟเนี่ย เดี๋ยวซื้อไปไว้ในห้องสตูดูดิ แสงอย่างดีโคตรดี โอ้ย ต้นไม้ปลอม 1,800 เลยเหรอ เออ ก็แรงอยู่นะ แล้วไม่ไปแล้วตอนนี้
เข้าอันเมื่อกี้ดีกว่าเมื่อกี้คนไม่เยอะ
จุดจูดจุดจูดต้องเข้าห้องน้ำด่วน
หมูเสียแน่
ทุกคนเมื่อกี้ไปปล่อยของมาตอนนี้คือ ท้องว่างละโล่งจะหาอะไรกินดีกว่า
เดี๋ยวเก็บอะไรในบ้านให้มันเรียบร้อยเป็นที่เป็นทางเก็บรอบบ้านให้เรียบร้อยอืม
ครัวอินเตอร์นะจ๊ะ กินง่ายๆเนาะ เดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่อ คนเยอะ ค่ะ ไม่อยากกินอะไรอ่ะ เผื่อแบบอยากกินอย่างนู่นอย่างนี่ก็จะได้สั่งแบบว่ากลับมาแล้วมากินกับข้าวไง ร้อนแบบเป็นบ้าได้เลยอ่ะทุกคน หัวเรียบมากเลย โอ้ เลิศ เลิศเลิศ กินแบบไม่สนลูกใครแล้วนะจ๊ะ ก็คือ ตักเลย ผัดผักบุ้งไฟแดง
ต้นไม้สูงอ่ะ
มันต้องสูง ตอนหนูนั่งอ่ะ ข้างหลังมันจะแบบ มันต้องสูงกว่าหนูอ่ะ ใช่ feel แบบสปาเกตตี้ กินกันแบบมาราธอนมากเวอร์ เนี้ยหอมกล้วยทอดมาก ขอซื้อสักหน่อยได้ไหม มันร้อนได้ใจขนาดนี้ มันเทพ ไม่ไหวแล้ว เติมปากสักนิด สิ่งที่เรากำลังจะดูต่อไปนี้นั่นก็คือ ประเด็นคือตอนนี้ หลงทาง
ฮัลโหลค่ะเออร้านอยู่ตรงไหนคะนี่เข้าซอยมาแล้วอะค่ะ ตามหมุดอะค่ะ
สิวแบบ สิวฮอร์โมนด้วยอะไรด้วยเนาะโอ้ยไม่ไหวยิ่งร้อนด้วยอ่ะ โอ้พัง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  มาดูถึงที่เลย มันต้องแบบนี้
อ๋อ นี่ 798/84 อ๋อ
เออ นี่มาถึงแหล่งเลยจ้า ดู
อันนี้วัสดุมันเป็นอะไรอะคะ
กว้างไม่ติด
อ่าเอ๊ะมันมีสาม
กว้างไม่ติดเราจำได้ว่าเราวัดกันมาแล้ว
แปดเก้า เก้าสองมีเก้าอันนี้เก้าช่องอันนี้ห้าช่อง
จะมีประมาณรุ่นนี้ อันนี้ 9อันนี้ 5
เออเจ็ดเจ็ด
อันนี้7ลิ้นชัก จะเป็น
แต่ว่ายังไม่
อ๋อ
ท่อนหัวจะเป็นแบบนี้ใช่ยังไม่ได้ยึด
ได้อันนี้ยังไม่ได้ประกบขึ้น
ต้นหวยยังไม่ได้ยึด
7ลิ้นชัก
เดี๋ยวจะมีกระจกแปะตรงไฟเนี่ยพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแต่นี่ใส่ของได้อีกไง หนูอยากเอาแบบไหนอะ
ใช่อันนี้เป็น7ครับ
อันนี้เป็นเจ็ดขึ้นมา
ตัวนี้
เนี่ย
วางอีกอันนึง
M อันนี้ MDF
ชั้นที่วางเองอะตรงนี้ได้อยู่ เพราะ120มันยังเหลือที่ตรงนี้อยู่
ร้อยเดี๋ยวนะถ้าอันเนี้ยเนี่ยของมันก็จะอยู่ตรงนี้
ใช่ครับให้มันกว้างนุ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เอาไซส์ไหนอะ 600เขียนเองวะ
ไม่แพง
เออ
อันนี้เพิ่มเป็นชั้นละ3นะ
ค่ะ
มันจะมีความแข็งแรงกว่าแต่มันไม่ได้ซอฟ
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่ ที่8กับพฤหัสที่9สะดวกไหมคะ
อ๋อเป็น
สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ก็คือไปซื้อโต๊ะเครื่องแป้ง เพราะว่าที่วางของชั้นนั้นอยู่บนพื้นกองบนพื้นเต็มไปหมดเลย แล้วก็คือระเนระนาดเดินก็คือเดินเตะได้เลย ก็เลยตัดสินใจจะ ซื้อโต๊ะมาจัดระเบียบให้มันดูแบบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นเนาะ วันนี้ก็คือ ตั้งแต่เช้าแล้วนะ เราจะแวะทุกที่ในกรุงเทพเลยเหรอ Oh my gosh ไปนะทุกคนก็คือมาดูต้นไม้ปลอมนิดนึงเนาะ อย่างที่บอกก็คือ ที่ซื้อไปในห้องมันแบบมันเป็นต้นไม้ปลอมแบบอันเล็กอะแต่อยากได้แบบต้นที่มันแบบใหญ่ขึ้น ก็เดี๋ยวไปดูกัน ต้นไม้นี่เลิศ ก็คือ
เออ 300ก็พอๆกัน พอหันมาไอ้นั่นที่แถมก็พอๆกัน
ประมาณนั้น
350 400
คือ ยืนงมซื้อต้นไม้ปลอมนะ แต่ว่าร้านไม่ได้ให้ถ่ายรูปก็เลย
วางหมด เอาอะไรจุด
ให้ดูไม่ได้ ซื้อที่พาราไดซ์นะ ชั้นบนอยู่ตรงโซนที่แบบ อุ๊ยอันนี้ก็ดี
อย่างนี้เท่าไหร่จ๊ะ
เอออย่างนี้ก็ดี ง่ายๆเลยก็คือ อ่ะ เมื่อกี้คุยกับเขาแล้วเนาะ ก็นี่ประมาณนี้ ขออนุญาตถ่ายเรียบร้อย ฉันก็จะซื้อต้นประมาณนี้ไป ทุกคนก็จะเห็นต้นไม้ต้นใหม่ของฉันนะ ปูดงปูด่างอะไรใดๆ ฉันก็ตรงนี้แหละ ถึงขนาดลากมาเลย ชั้น2นะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาน่าจะย้ายที่แล้ว ราคาดี
นี้ หรือว่าเป็นภูด่างนู้น
เออ
เห็นไหม
เอาแค่ต้นเดียวเนาะ
เออ
เพราะว่าเรามีสีแดงล้วนอยู่แล้ว หนูว่าก็เอาเป็น
ใช่ หรืออยากได้เป็นแดงนี้
ลักษณะเปลี่ยนเป็นใบอื่นเลยก็ได้
อ่ะแล้วก็ไปเกี่ยวมาเออ
เออ จบจ้ะปังๆนี่เดินไม่ถึง10 นาทีได้มาแล้วครบเลย5อย่าง6อย่างเลิศ
1,400 1,400
ขนาดตอนจ่ายตังค์แม่ค้ายังขายไม่หยุด
แต่ 75ก็ไม่แพง
มันเนี่ยมันแบบว่ามันล็อกอยู่แล้วเข้าใจไหม
โอเคได้ค่ะ
อือฮะ
อย่าไปเอาขานี้ไปใส่ขานู้นเพราะว่า
อ๋อโอเค
อ่า
เดี๋ยวมันจะใส่ยากสักหน่อย
ไม่ล็อกโอเค
ป้าขายเก่งมากเลยอ่ะไปแล้วนะทุกคนเย้คนที่พลุงพลังกว่าฉันก็คือนางแบกละหนึ่งไปจ้า แกเขามีงาน meeting BNK คนเต็มไปหมดเลย
แม่มาแล้วคือโอเคแล้วนะกระต่ายอ่ะแค่500เองอ่ะ
ถูกมาก คือไม่มั่นใจว่าเขาน่าจะมาขายเป็นเหมือนแบบเป็นอีเวนต์หรือเปล่า แล้วก็อีกแป๊บนึงก็คงจะกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขายด้วยราคาที่ถูกมากเพราะว่าอาจจะขี้เกียจขนกลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยัดเยียดสุดแบบลดลดอีกลดแล้วลดอีกแล้วก็ยัดยัดยัดมา คือแบบบอกว่าจะเอาแค่นี้ แล้วป้าแกก็ยัดมาเพิ่มแล้วก็บอกว่าเนี่ยเอาเงินสดมาเท่านี้ให้ไปเลยให้ไปเลย เลิศ แล้วพี่สาวฉันก็ต้อง ใส่ละกาละจ้า สิวขึ้นกันแบบ ไม่ได้นัดหมาย เต้าถึงเด็ดเด็ดจบจบ กล้วยมะพร้าวข้าวโพด เฉาก๊วยมะพร้าวข้าวโพด
ค่ะ เฉาก๊วยวุ้นมะพร้าวข้าวโพดแก้วหนึ่งค่ะ
อร่อยนะจะบอกให้ บ้านย่านะ ต้องมีค่าผ่านทางนิดนึง ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะไอ้หนูว่า
เป็นเรซินเด้อระวังแตกเด้อ
น่ารักไหม น่ารักไหม
เอาไว้ใส่อันเนี้ยนี่ใส่โอ้โห
อ๋อ น่ารัก
เออ
นี่ใส่แล้วสดใส วาร์ปมาอีกแล้วจ้ะนี่อยู่อิตาลีแมคโคร ถ้าเธอสังเกตดีๆเธอจะรู้เลยว่าพี่สาวฉันเป็นคนที่ ขับรถเก่งมาก ก็คือไปทุกที่ ฉันคือแค่นั่งเฉยๆก็หลับแล้วง่วงไม่ได้ขับรถหลับค่ะ ก็ แวะมาหาอะไรกินกรุบนะ เข้าไปซื้อของแมคโครเสร็จแล้วเดี๋ยวมีไปต่อเลิศวันนี้คือ ออกเช้ากลับดึกสุดๆ
เมื่อยจัง
เฮ้ย ยังไง ก็มาให้มันจบๆไปดิจะได้ไม่ต้องไปไอ้นี่อีกวันอื่น อะไรอะดนตรีสดเหรอ
เออ ดนตรีสดอ่ะ
อ๋อมุมนี้
เออวง
บ้าบอ
อะไร หมูหรือเนื้อวะเนี่ย
ของหนูน่าจะ ไม่รู้ น่าจะเนื้อ
ธรรมดา
โอเคหาน้ำ ปกติซื้อเซเว่นหรือเปล่า
อยากได้เป็นถาดไง
มันไม่มีอ่ะต้องติดต่อเขาหรือเปล่า เหมือนดูแวะมาดูตู้ดูชั้นอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกนะคือตั้งใจจะจัดของให้มันเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นของเยอะแต่ที่น้อยก็ต้องจัดแบบของแทรกแทรกแทรกขึ้นไปให้มันมีความสูงขึ้น แล้วมาดูตู้เย็นสักหน่อยเถอะ ตัวนี้ดูใหญ่ โอ้ใหญ่เวอร์ แต่ที่บ้านเราเล็กกว่าใช่ไหมคือเท่ากันวะ โหอินเด็ก แถวบางนาตราดฉันบอกแล้วว่า พี่สาวฉันขับรถตลอดได้เก่งมาก ฉันนี่คือ energy คือหายไปแล้วแบบประมาณ 80% แต่ที่ยังต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะอะไร เพราะนางแวะทุกที่ คือหลักๆแล้วครั้งที่แล้วที่บ้านก็มาซื้อต้นไม้ปลอมที่นี่แหละแล้วก็ได้คูปองมาแล้วก็เดี๋ยวน้องก็คือจะหมดอายุแล้วไงก็เลยต้องรีบมา ใช้คูปองนะจ๊ะ ก็ยังกลับมาอยู่ในหมวดของ ต้นไม้นะจ๊ะ ใช่ครั้งที่แล้วมาคือมี1แถม1แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนจะแบบลง new arrival เยอะแยะไปหมดเลยนะ ราคาดีนะทุกคน
อ้าวแต่ถ้าเซลล์นี้ก็น่าจะ
ได้เห็นของจริงด้วยถ้าเซลล์อันนี้ไม่ได้เซลล์50ไงเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเซลล์50อาจจะไม่รวมแล้วก็ต้องดูว่าเป็นซับด้วยหรือเปล่าแต่คิดว่า
สองต้น 2,400ลดเหลือ2,000ก็เท่ากับซื้อต้นละพัน
อุ้ยแต่ก็น่ารักดีนะจะดูนี่ไปไหม
ดูป่านี่
ไม่มันดูแบบ ดูเหมือนต้นตะไคร้อ่ะอันเนี้ย เนี่ยไม่ใช่อันนั้นนะอันเนี้ย
อันนี้ที่เราซื้อนี่
ต้นเนี้ย อ๋อมันก็คือต้นเดียวกันมันเหมือนต้นตะไคร้เนาะ
2,700
ก็คือเซลล์เยอะมากๆเลยนะทุกคน ครั้งที่แล้วก็ ซื้อชั้นอะไรแบบนี้ไปวาง อันนี้ก็เล็กก็มีเนี่ยเราก็ใส่ซองเสียบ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 เข้าไปอย่างนี้อันนี้ก็จะใหญ่ใหญ่ไป
อ๋อนี่เอาไว้ใส่
อันนี้ก็ได้
เนี่ยใส่ไฟเบอร์ใส่
เพราะว่าถ้าอะคริลิกราคาอาจจะแรงขึ้นไง
แล้วก็ขุดข้างใน
ก็คือโชคดีที่เราซื้อ ชั้นที่นี่อ้าว ปล่อยให้กูพูดคนเดียวเดินไปไหนไม่รู้บอกว่าโชคดีที่ซื้อชั้นที่นี่ เพราะว่าจะได้ซื้ออันนี้ไว้ตรงนี้ ไม่ได้หมดหรอกจริงว่าน่าจะได้อยู่นะแต่นี้น่าจะกว้างไปหรือเปล่า
วางได้อีกไหม
สองอันนี่ไงก็อันนี้ได้แค่สองอัน
เออแล้วพรุ่งนี้ก็วาง
หรือไม่ก็
เออมีอีกไหมอ่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือ จริงๆวันนี้มันจะจบที่อินเด็กซ์บางนา แต่เมื่อกี้มาเดินดูของแล้วปรากฏว่า มันมีชิ้นเดียวที่อยากได้ แต่อยากได้2ชิ้น ก็เลยให้เขาเช็คของให้ว่ามีที่ไหนบ้าง เกษตรนวมินทร์และอย่างที่บอกนะ แกคิดดูคนอย่างพี่สาวฉันน่ะ ถ้าเขาขับมาทั้งวันขนาดนี้แล้ว เธอคิดว่าสถานที่ต่อไปฉันจะไปไหนต่อ อินเด็กซ์เกษตรยินดีต้อนรับจ้ะ ไปค่ะ อินเด็กซ์ เกษตรนวมินทร์ค่ะ ไปกันทุกที่ไปเลยค่ะ นึกว่าขับรถพัทยาแล้ววันนี้จุกๆ เข้าไปดูของก่อนที่เขาจะปิด กันดีกว่า อินเด็กซ์เกษตรของเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งเคยเดินครั้งแรก ออกซ่าอยู่ เอ๊ะอย่างนี้ก็น่ารักดีนะ สิ่งที่อยากได้ ทารา อุ้ย ก็คือเขากำลังจะปิดไล่เราแล้ว
อะไรที่จะไม่เอาที่ไม่อะไรก็คือดูหมด คืนนี้ไม่ได้นอนแน่ ก็แค่ดังจาก
จ้ะ
ของรองเท้าแบบ
อันนี้3อันค่ะ
อันเล็ก3อันใหญ่4ค่ะ
อันใหญ่อีก4 Finally ก็คือซื้อของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ย ไม่กลับแล้วบ้านอ่ะ จ้า เข็นของขึ้นรถกันจ้า
ชุดได้นะ
ระเนระนาดมากค่ะ
ฮะ
ถ้าคุณคิดว่า อินเด็กซ์เกษตรจะจบ เราบอกคุณเลยว่าคุณคิดผิด เพราะที่นี่คือนายพระราม9 9 9 9 9 9 9 ก็คือ จะหลับแล้ว แวะทำไม แวะทำไมก่อน เรื่องของเรื่องอ่ะ คือที่ไปกินข้าวที่ห้างก่อนหน้านี้ ที่ไปซื้อของก่อนหน้านี้ มันไม่ อร่อย ก็เลยกินได้ไม่เยอะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้ต้องอยู่ยาวๆจัดของก็เลยกลัวว่าจะหิว ก็เลยสั่ง ไม่ใช่สิ ก็เลยมาแวะเดินนายพระราม9มากิน ข้าว
กินเวลาได้ถึงตี 1:45
แม็ก24 ตาบัก24 สับเวย์4ทุ่ม บอนชอนตี 1เลยเหรอ บอนชอนมีกี่สาขาที่ปิดตี 1
ตรงนี้เขาทำเป็นเดลิเวอรี่เลย
ราเมงอ่ะ กินเบา กินจุก กินฉ่ำ อุ้ย ฉันก็ว่านี่จะเป็นเป้าหมายสุดท้ายแล้ว แล้วก็คือจะกลับบ้าน ขอให้ทุกคนโชคดี นอนหลับฝันดี เพราะคืนนี้ของฉันนั้นอีกยาวไกล